การรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมกลับมาเดินรถเส้นทางสายเหนือได้ตามปกติแล้วนะครับตอนนี้ โดยเรื่องนี้นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็ได้มีการสั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเข้าซ่อมทางรถไฟที่เสียหาย เพื่อให้กลับมาให้บริการพี่น้องประชาชนให้ได้เร็วที่สุดนะครับ โดยการรถไฟก็ได้มีการระดมเจ้าหน้าที่รวมถึงเครื่องจักรเข้าซ่อมทางรถไฟที่เสียหายตลอด 24 ชั่วโมงครับ ทั้งในเรื่องของการปักรางเหล็ก ป้องกันดินสไลด์เพิ่มเติม นำดินแล้วก็หินมาเกลี่ยอัดลงใต้พื้นทางให้เต็มนะครับ จนเสมอระดับทางเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ใช้รถบีบอัดหินอีกทีเพื่อเสริมความแข็งแรงของทางรถไฟ ก่อนที่จะมีการตรวจสอบสภาพทางนะครับ เพื่อให้มีความปลอดภัยจริงๆนะครับ ซึ่งล่าสุดทางการรถไฟสามารถซ่อมทางที่เสียหายสำเร็จแล้วนะครับ และพร้อมกลับมาเดินรถเส้นทางสายเหนือตั้งแต่สถานีลำปางถึงเชียงใหม่ เพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนได้ตามปกติแล้วนะครับ